ด่วนข่าวดีมาแล้ว คลังประกาศ กรมบัญชีกลาง โอนเงินเข้าบัตรคนจน ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งเงินสดเงินพิเศษและเงินหลายรายการ มีรายการอะไรบ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กรมบัญชีกลางอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายอะไรบ้าง นางสาววารีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางได้เบิกจ่าย และโอนเงินให้แก่หน่วยงาน และร้านค้าที่รับชำระค่าสินค้าและบริการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ทุกวันที่หนึ่งของเดือน ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ สองร้อย บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมกรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม และปริมณฑล ต่อไปทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับ กฟน กฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกปน กปภ.ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเอง ต่อไปทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ Call Center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ